เอ๊ะ มาฮอดกรุงเทพแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่น โอ้ บรรยากาศดีๆ นี่ๆๆ โอ้ คนเฮ็ดหยังนี่ เออ ตัดผ้าจะเขียน มาแต่บ้าน โอ้
เก็บไว้แล้ว เก็บไว้
คนไหนฮอดเมีย
ให้ฮอดเมียแต่
ฮอดเมียจมใส่รถ
นี่แต่ผู้บ่าวเมียปล่อยทั้งนั้นเลยนี่ เออ ตา
เก็บตัดเก็บไว้ดีละ น้องเอ้ย
นี่ชายโสด
ชายโสด ชายโสด
ชายโสดทั้งนั้นเลย ตี 5 พุ่นล่ะ
แม่พูดแห้งเลยเด้อ
มาตี 5 บ่หลับไปนอน
เมื่อไหร่นี่
คนคิดฮอดเมียก็คิดฮอดเมียอยู่นี่ เบิ่งนั่นนี่
สิฮอดแล้ว สิเมือแล้ว
แนมกล้องเลยดู แนมกล้องเลย
พูด
เมือแล้วนี่
เออ คนคิดฮอดลูกคิดฮอดเมีย เพราะปานนั้นนั่งไห้ นั่งไห้นอนไห้คิดฮอดเมียว่าซั่น ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว นี่ นครปฐม นครปฐมนี่ เบิ่งบรรยากาศยามเช้า มาถึงที่ทำงานแล้ว ยามเช้าอากาศเย็นๆ ดีดี มีรถแล่น มีรถแล่นผ่าน บรรยากาศยามมื้อเช้า ถึงที่ทำงานแล้ว ผู้คนยังบ่ทันได้ตื่นเนาะ 6 โมงเช้าเอง โอ้ย มีนกนั่งเป็นหมู่ด้วย ไม่หลับไม่นอนนะ สามคนนี้ นั่ง
นอนเมียแล้ว
พูดฮอดเมียแล้ว
นอนลูกอะ
เจ็ดแม่พูดเห็นคักเลย ลงคลิปละ
อะไรเงี้ย ตัดออกได้ไหม
ไม่ได้ ตัดไม่ได้
ตัดไม่ได้ ว่า
เบิ่งมุมสูงของตึกยามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย คลองทวีวัฒนา นครปฐม นี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าเย็นๆ โอ้ ฮอดเบียร์อยู่นี่
ไปได้ด้วย
ฮะ
จะมาก็มาแต่บ้านเลย
ไป
มาแต่บ้านบ่
เออ มาตั้งแต่สงกรานต์แล้ว
แล้วคือเขียวเลยค่ะ
เอาไปเรียนมาเนาะ คนเมื่อย
คนเมื่อย เขาไปใส่งาน
เออ บ่แล่นแล้วนั่นเอง
ตื่นนะ
เขาจะอาบน้ำอาบในเนาะ
กินแล้วเมื่อวานมา
ไปมาแต่แก มีแต่สิกลับใหม่แล้วบ่มีงาน
อ้าว
ได้บ่มี
งานบ่มี เขาส่งเมสเซนเจอร์ไปก็บ่อ่านเนาะ
ลมน้อย น้ำร้อน
รออาบน้ำพี่น้อง รออาบน้ำ ฮ้อน